ก็เจริญพรทุกคนทุกท่านนะก่อนทำวัดก็ มาเล่า ถึงหลวงปู่มหาศิลากันอ่า ส่วนมาก หลายๆคนก็ รู้มันอยู่นะนะว่า หลวงปู่ท่านก็ อา อาจจะมี ญาณ วิเศษหรือว่า คุณวิเศษอะไรเงี้ยนั่นแหละนะอืม ท่านไปทักคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนี้เออมันทักถูกทักตรง หรือท่านอาจจะอ่า รู้ว่าคนนั้นเออไปทำอะไรมาก่อนหน้านี้ทำอะไรมาแล้ว อ่าวันข้างหน้ามันต้องไปเจอกับอะไรนู่นนี่นั่นท่านก็จะบอกก็จะเตือนอะไรไปอย่างเงี้ย อืม <coughs> ส่วนมากก็จะรู้รู้กันอยู่นะนะรู้กันอยู่ เนี่ย อืม แต่ก็จะมีคนอีก อีกส่วนหนึ่งที่ ยังมี วิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสหรือว่าเกิดมีความลังเลสงสัยหรือว่า หรือว่า ถ้าว่าต่างศาสนาหรือว่าไม่มีศาสนาหรือไม่มีความเชื่ออะไรก็จะ เชื่อในวิทยาศาสตร์ ก็จะ มันเป็นไปได้เหรอมัน มันจริงไหมมันอะไรอย่างเงี้ยอืมไม่เชื่อหรอก เรื่องเชื่อเชื่อหรือไม่เชื่อนี่ไม่ได้บังคับว่าให้เชื่อหรือไม่เชื่อหรืออะไรนะ เออแต่แต่มาพูดถึงเรื่องข้อสงสัยของคน อ่า อีกกลุ่มนึงหรืออะไรนะอืม ที่มี ข้อสงสัยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเออ <coughs> อืม ถ้าเอาตามคำสอนของศาสนาพุทธของเรามันก็มีนะนะมันก็มีนั่นแหละอืม อืม อืม ก็มีคำสอน มีแนวทางการปฏิบัติ นะอืม เกี่ยวกับคุณวิเศษนะเขาเรียกว่า ญาณนะเขาเรียกญาณ อืม ญาณก็จะมีอยู่หลายญาณนะ นักปฏิบัติเนี่ยก็จะรู้ดีนะอืม ส่วนนักปฏิบัตินี่ก็จะรู้ดีก็จะดูเป็นเรื่องธรรมดานะสำหรับนักปฏิบัติแต่สำหรับ ผู้ที่ไม่เคยปฏิบัติแล้วก็ไม่เคยได้มาศึกษาเกี่ยวกับศาสนาพุทธ หรือเกี่ยวกับการปฏิบัติ อ่าการปฏิบัติก็รู้ๆกันอยู่อย่าให้อธิบายเลยนะวิปัสสนากรรมฐานคันถธุระ คันถธุระอ่าวิปัสสนาธุระ สมถะแล้วก็ว่าไปอืม อานาปานุสติโอ้ ขี้เกียจไล่ไล่ยาวก็คือการปฏิบัตินั่นแหละพูดสั้นๆ อืมสำหรับนักปฏิบัติก็ จะมองดูเป็นเรื่องปกติเพราะว่าก็มีอยู่ตามคำสอนมีอยู่ตามอ่า นักปฏิบัติก็จะรู้อยู่ว่าก็มีเรื่องของญาณของฌานของอะไรเงี้ยมีแล้วอย่าให้อาตมาต้องได้พูดถึงญาณถึงฌานเนี่ยมันขยายยาวเอามาพูดว่า มันมีไหมในศาสนาพุทธมีมีดิ อืมปาฏิหาริย์ยังมีอิทธิปาฏิหาริย์แล้วก็อะไรเทศนาอะไรปาฏิหาริย์อะไรเงี้ยอืมพูดเป็นหลักการไม่เป็นหรอกแต่มันก็มีนะ มีญาณเขาเรียกเจโตปริยญาณอะไรนะ อ่าสามารถรู้จิตใจผู้อื่นนะทิพยจักขุญาณอ่าหูทิพตาทิพอะไรวะหูทิพตาทิพ ปุพเพนิวาสานุสติญาณอะไรนะนะ เป็นเกี่ยวกับญาณอืม อย่างรู้อดีตชาติอะไรเนี้ย ระลึกชาตินะ อืมผู้นักปฏิบัติก็จะรู้แล้วก็ทุกคนก็ปฏิบัติถ้าปฏิบัติจริงๆเจอครูบาอาจารย์จริงได้ปฏิบัติได้อะไรก็จะ ก็สามารถที่จะ ทำอย่างหลวงปู่ได้แต่เป็นบางคนนะอืมนักปฏิบัติเนี่ย ได้เป็นบางคนเหมือนพระอรหันต์เหมือนกันพระอรหันต์ก็ บางรูปท่านก็ ไม่สามารถที่จะ แสดง อ่า ปาฏิหาริย์ได้นะอืม อ่า <coughs> บางรูปก็แสดงได้ อืมสามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้ บางรูปก็ไม่สามารถที่แสดง ปาฏิหาริย์ได้ เรียกว่าพระอรหันต์สุขวิปัสสโกเนี่ยนะอืม ถ้าจำไม่ผิดนะบาลงบาลีหรือ ตามตำราอาตมาก็เรียนมา นานแล้วมันก็เริ่มลืมลืมลืมมาพูดถึงเรื่องของหลวงปู่มหาศิลา ท่านก็ทำได้แหละอืมอาตมาก็ ถ้าว่าอาตมาให้อาตมาตอบใช่ไหม ท่านก็ท่านก็ทำได้อืมท่านก็ทำได้เลยเพราะท่านปฏิบัติมาอืมท่านปฏิบัติมา เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แล้วนักปฏิบัติเขาจะรู้กันดีนะ อืมแล้วก็เขาก็จะมองเป็นเรื่องปกติแหละสำหรับนักปฏิบัติเขาก็จะมองเออเป็นเรื่องปกติแต่สำหรับผู้ไม่ ไม่เคยปฏิบัติก็จะว้าวใช่ไหมก็จะว้าวก็จะแปลกใจก็จะ ยิ่งผู้ไม่มีความเชื่ออะไรเลยนี่ยิ่งเออเว้ยเอออันนี้มันก็ตรงอันนี้แต่มันพิสูจน์ไม่ได้อ่ะ วิทยาศาสตร์จ๋า เพราะเขาไม่ค่อยได้มาเอ่อ อ่าศึกษาเกี่ยวกับเรื่องจิตเรื่องอะไรเงี้ยนะอืม <coughs> อืม การได้ญาณ ถ้าจะได้ญาณเหมือนกับหลวงปู่อย่างเงี้ยหลายหลายคนก็เห็นหลวงปู่อย่างงี้โอ้เท่อยากจะ อยากจะ อย่างรู้จิตใจคนเหมือนหลวงปู่จังเลยอยากจะหูทิพตาทิพอะไรเหมือนกับหลวงปู่จังเลยอะไรเงี้ยนะ หรือว่าปุเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติได้นู่นนี่นั่นได้อยากอยากจะทำได้เหมือนอย่างหลวงปู่จังเลยอะไรเงี้ยนะ อ่าก็มาลองปฏิบัติดูแต่ใช่ว่าทุกคนนะ ทุกคนปฏิบัติแล้วจะจะได้เหมือนหลวงปู่นะ เป็นบางคนเป็นกับเป็นเป็นด้วยแรงกรรมเป็นเรื่องของกรรมอีกนะ เป็นบางคนไม่ได้จะได้ทุกคนนะญาณนี่เกิดจากของเก่าก็ก็มี อ่าเกิดจากของเก่าแล้วก็เกิดจากการปฏิบัติ ญาณเนี่ย ของเก่าก็คือเป็นกรรมเก่าเป็นสัญญาเก่าเป็นของเดิมอดีตชาติอะไรก็ว่ากันไปนะ อืมโดยที่มันรู้เองเห็นเองเลยละเองไม่เคยปฏิบัติเลยด้วยซ้ำคนปกติทั่วๆไปเนี่ย อืมก็มีตั้งหลายต่อหลายคนนะไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์ด้วยก็คนทั่วๆไปเนี่ยไม่เคยปฏิบัติไม่เคยทำอะไรเลยนั่นเขาเรียกว่าได้ของเก่ามีของเก่าติดตัวมา เออคือเขาเคยปฏิบัติเคยอะไรมาก่อนแหละแต่ชาติปางก่อนเราก็ไม่รู้ มันจะเกิดญาณมันจะเกิดได้ อ่าของเก่า หนึ่ง สองก็คือการปฏิบัติใหม่ นะ ระลึกชาตินะ <laughs> การระลึกชาติได้เนี่ยอาตมาเคยทำเป็นคลิปไปแล้วนะ ระลึกชาติได้มันระลึกชาติ ระลึกไม่ต้องระลึกชาติ ก่อนหรอกชาติแต่อดีต เอาระลึกชาติในปัจจุบันเนี่ยนะ ซึ่งซึ่งระลึกได้ทุกคนด้วย ระลึกชาติได้กันทุกคนอ่ะ อ่า ระลึกชาติ ในปัจจุบันพอไม่ต้องไประลึกชาติ ก่อนชาติหน้าชาติหลังอะไรหรอก ระลึกชาติปัจจุบันก็คือ ระลึกว่า ชาติไทยเราเนี่ยกว่าจะได้ผืนแผ่นดินมา อ่า บูรพกษัตริย์หรือ ปู่ย่าตายายก็จะอะไรแผ่นดินมาเนี่ยชาติไทยชาติกำเนิดชาติพันธุ์ชาติอะไรก็ตามแต่ มีความกตัญญูต่อผืนแผ่นดิน เนี่ยมีความรักในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ระลึกถึงคุณงามความดีของ บรรพบุรุษ ของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ นี่ก็เรียกระลึกชาติ ในปัจจุบันซึ่งระลึกได้กันทุกคนด้วย นะ แล้วก็เป็นการระลึกชาติที่มัน มันดีด้วยไม่ต้องไปรู้อะไรมันมากหรอกระลึกแค่นี้ก็พอแล้ว แล้วก็ระลึกตัวเราเนี่ยดูตัวเราเนี่ย ว่าเรามันดีไหมอืม อย่าเพิ่งไปดูคนอื่นเนี่ยดูเราก่อนอืมดูเราก่อนซะก่อน นะ อืม โอ้ย อาตมามือปัดปลายปกแกว่งนี่ ยุงนะอยู่ในป่ายุงเยอะช่วงในช่วง ช่วงเย็นๆเนี่ยตอนเนี้ยเดี๋ยวอาตมาก็จะทำวัดแล้วทำวัดก็ต้องเอาพัดลมมามา มาเป่ามาเปิดเหมือนกันนะอืม อืม <coughs> พอเลยช่วงเย็นไปมันก็ยุงมันก็จะน้อยแล้ว มือปักไกวแกว่งไปมาไปมา อืมมือไม่นิ่ง <laughs> เออเนี่ยก็กัดก็ยุงก็กัดอย่างเงี้ย อืม อยากให้มือนิ่งต้องสำให้สำรวมอย่างนี้เหรออืมอาตมาไม่อย่างนี้หรอกขนาดพระสารีบุตรท่านก็ยัง กิริยาไม่สำรวมเลยนะ พระพุทธองค์บอกว่าท่านเป็นลิงป่ามาก่อนอดีตชาติมีสัญญาเดิม เคยเกิดเป็นลิงป่าก็เลยกระโดกกระเดกเดินกระโดกกระเดกมัน กิริยาไม่สำรวมอืม อ่าเกิดจากกรรมเก่าก็มี <coughs> มามาเข้าเรื่อง <coughs> นะ ตะล่อมตะล่อมให้มันมาเข้าเรื่องเดิมมันออกแต่นอกเรื่อง หลวงปู่ศิลาท่านก็ทำได้มันก็เป็นเรื่องปกติอืมที่จะได้ญาณใช่ไหมเป็นเรื่องของญาณ แต่การได้ญาณเนี่ย ก็คืออาตมาเคยทำคลิปไปแล้วนะมันมีมันมีคลิปอยู่ในเนี้ยมาหาดู ก็เหมือนกับเราแวะร้านค้าข้างทางอ่ะอืมมันได้พระปฏิบัติมันก็ได้กันทุกคนนั่นแหละอืม แต่ใช่ว่าทุกคนจะได้ใช่ไหมได้ทุกคนแต่ใช่ว่าทุกคนจะได้อืมบางคนก็ไม่ ไม่ได้เหมือนพระอรหันต์สุขาวิปัสสโกท่านก็ไม่สามารถแสดงฤทธิ์ได้ นะท่านก็จะไปอีกแบบหนึ่งก็จะมีปัญญาไปอีกแบบหนึ่ง นะ เป็นก็เหมือนไปแวะร้านค้าข้างทางอืม สมมุติว่าเราจะไป มีจุดหมายปลายทาง ไปที่ไหนสักที่หนึ่ง อืมจุดหมายปลายทางนั้นคือคือนิพพานนะสมมุติว่าเป็นนิพพาน อ่า ร้านค้าข้างทางนี่ก็คือพวกยานต่างๆเนี่ยยานคุณวิเศษต่างๆเนี่ย เราก็เหมือนเราขับรถไปอ่า เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทางแล้วกันโอ้ยหิวข้าวจังเลยหาก๋วยเตี๋ยวกินก็ไปแวะร้านก๋วยเตี๋ยวแต่เรายังไม่ถึงจุดหมายนะแวะร้านก๋วยเตี๋ยว แล้วเรากินก๋วยเตี๋ยวเสร็จเราก็ค่อยไปต่อให้มันถึง ถึงจุดหมายถึงเส้นชัยนั่นก็คือพระนิพพานนี่คือคำสอนของศาสนาพุทธแต่สำหรับการแสดงฤทธิ์การ แสดงญาณมีญาณมีอะไรต่างๆเนี่ยจะเป็น ถ้าพังฝ่ายของฤาษีชีไพรของฝ่ายของนักบวชนักพรตพวกฤาษีพวกอะไรเงี้ย อืม เขาก็จะหยุดตรงร้านก๋วยเตี๋ยวแค่นั้นแหละหยุดตรงญาณเนี่ยอาตมาเคยพูดไปแล้ว เขาจะไม่เชื่อเรื่องนิพพาน เขาเขาจะปฏิบัติเพื่อญาณได้ญาณได้คุณวิเศษหูทิพตาทิพย์ หรือสีตาไฟ <laughs> พวกฤาษีต่างๆเนี่ย เขาได้ญาณได้คุณวิเศษนั้นเขาก็หยุดแค่นั้น อ่าแวะร้านก๋วยเตี๋ยวก็แวะเลย อ่ากินกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จก็อยู่นั่นแหละ อืม ช่วยพ่อค้าแม่ค้าล้างถ้วยล้างชามต่อ อ่าไม่ไปต่อไม่ไปถึงไม่ไม่ไปถึงเส้นชัย อ่า อืมฤาษีเขาเอาแค่นั้นอ่า เขาเอาแค่นั้นแต่เป็นพระเป็นนักปฏิบัติเป็นอ่าทางคำสอนทางศาสนาพุทธเราก็ต้องไปต่ออย่าไปอย่าไปหลงกับร้านก๋วยเตี๋ยวนะนะอย่าไปหลงในรสชาติของก๋วยเตี๋ยวอร่อยจังเลยไม่ไปละอืมเส้นชัยไม่ไปไม่ได้อย่าไปหลงตรงนั้นถ้าหลงก็หลงอยู่นั่นแหละ อ่าเคยพูดไปแล้วเรื่องเนี้ย เราต้องไปต่อพระองค์บอกว่าต้องไปต่อไปให้ถึงเส้นชัยคือพระนิพพานอย่าไปหลงตรงร้านก๋วยเตี๋ยวหรือตรงยานตรงฌานนั้นอืมไอ้เรื่องได้ เรื่องได้กินก๋วยเตี๋ยวมันได้กินอยู่แล้วถ้าว่าเราหิว <laughs> เรื่องได้ยงได้ญาณได้ฌานเนี่ยมันเป็นแค่ ที่อาตมาบอกว่าเป็นแค่ของเล่นของพระอรหันต์ท่านก็อันเนี้ยมันเป็นทางผ่านเข้าใจไหมอืม เป็นทางผ่านของการปฏิบัติ <coughs> นะ อืมหลวงปู่ท่านก็ได้แล้วมันก็มีเรื่องนี้มันก็ การปาฏิหาริย์นี่ก็มีในพระพุทธศาสนา นะ แล้วอาตมาก็อยากฝากอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่ฟัง คำสอน เราสมมุติเราศรัทธาครูบาอาจารย์สักท่านหนึ่งและไปไปศึกษาตำรับตำราอะไรสักสักอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ไปสุดโต่ง ในตำรับตำรานั้น จนสุดโต่งจนเกินไป อืมโดยที่เราคิดว่าเออหนังสือเล่มนี้แหละมันถูกต้องที่สุดแล้ว แล้วเราไปศึกษาแล้วอ่า คือคำสอนของพระพุทธพระพุทธเจ้านะอ่าเล่มนี้ก็คำสอนพระพุทธเจ้าเล่มนี้ก็คำสอนพระพุทธเจ้าเล่มนี้ก็คำสอนพระพุทธเจ้าแต่เราหยิบเอามาเล่มหนึ่งแล้วเราบอกว่าไอเนี้ยคือคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วเราไปสุดโต่งกับเล่มเนี้ย อ่า แล้วเราไปสุดโต่งกับเล่มนี้ว่าเป็นเป็นคำสอนของพระพุทธเจ้า อืม อาตมาจะกำลังพูดถึงเรื่องของความเขลานะศึกษาและ ไม่ได้ปัญญาศึกษาและทำให้เขลาทำให้เกิดเป็น อ่า กรรมอันชั่วหยาบ นะ บอกว่าอย่าเราอย่าไปสุดโต่งอย่างใดอย่างหนึ่งให้มันเป็นกลางๆว่ามัชฌิมาปฏิปทา พอสุดโต่งปุ๊บ ศึกษาแล้วเออฉันเชื่อว่าไอ้ตัวเนี้ยแหละคือคำสอนพระพุทธเจ้า อืม แล้วก็พอมาเห็นคนอื่นทำ ทำไม่ตรงตามที่ตัวเองศึกษามา ก็มาตำหนิก็มาปรามาสดีกันเนี้ยนะตำหนิผู้อื่นมาปรามาส พระคุณเจ้า พระภิกษุสงฆ์ท่านอันนี้ โดยเราเราเราสุดโต่งไปแต่แต่แต่หนังสือเล่มนั้นเข้าใจไหมเอาเปรียบเทียบคำว่าหนังสือนะ อืม โดยสุดโต่งไปแล้วก็เราก็มาปามาสให้เกิดกรรมอ่ะเนี่ย เออไปตำหนิคนนั้นไปตำหนิตัวนี้ไอ้นี่ทำผิดมิจฉาทิฏฐิเป็นเดรัจฉานวิชาไอ้เนี่ยอาตมาก็ต่อต้านนะพวกพวกเดรัจฉานวิชาพวกมิจฉาทิฏฐิแต่เราก็ต้องมองให้มันเป็นกลางๆนะว่าอะไรมันถูกอะไรมันอันนี้อันนี้เราเกิดไม่ทันพระพุทธเจ้านะจำไว้นะอืม อืมเพราะนั้น คำสอนคำอะไรที่มันดีทำไปเถอะมันไม่เกิด ความเดือดร้อนเลย นะ ไม่ใช่ว่าเราศึกษาปุ๊บแล้วเรามาตำหนิคนอื่นอันนั้นเขาเรียกว่ายิ่งศึกษายิ่งเขลาปัญญานะไม่ได้เกิดปัญญาเลยนะ ถ้าไม่เกิดกรรมเกิด บาปแก่ตัวเองซะเปล่า เนี่ยศึกษาและ ศึกษาได้ได้แต่ ความเลว อืมถ้าเออถ้าเราศึกษาปุ๊บ แล้วเรามองโลกให้ ให้เป็นมองอะไรมันอันนี้มันโอเค ยิ่งศึกษายิ่งมีทิฏฐิมานะมี มีความเกลียดชังสูงเนี่ยมันมันถูกต้องไหมโยมลองไปพิจารณาสินะ อืม อ่า เหมือนกันศึกอ่าศึกษามาแล้วเห็นอยู่นะอ่า ไอเนี่ยอาตมาไม่ค่อยโอเคกับไอตัวเนี้ยอืมอาตมาเห็นมาแล้วอืม พระพุทธองค์ไม่ได้สรรเสริญให้กราบไหว้นะ อ่าพระพุทธรูปพระพุทธรูปเพิ่งเกิดเนี่ยเนี่ยห้าร้อยปีหลังอะไรก็ว่ากันไป เออหรือกี่ปีกี่ไม่รู้มันเกิดตอนไหนไม่รู้พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปให้ไหว้นะพระไอ พระพุทธลงทรูปอะไรเนี่ย ไอ้พวกคนไอ้ศึกษาทีเนี้ยลูกศิษย์ที่ศึกษาตำราเนี่ย อ่า ก็ไปเล่าให้ครูบาอาจารย์ฟัง อืม ผมเอาพระพุทธรูปที่บ้านไป ทิ้งถังขยะแล้วและคนที่พนักงานเจ้าหน้าที่ที่เขาเก็บ ขยะเขาก็มองผมแบบแปลกๆครับ ผมก็เลยบอกเขาไปว่ามันคือเดรัจฉานวิชา เอาพระพุทธรูป ไปทิ้งถังขยะอันนี้อาตมาไม่โอเคถ้าเราไม่ไม่อยากจะกราบไหว้แล้ว ก็จริงๆก็มันก็ไอ้ถ้าว่าถามเรื่องคำสอนก็จริงๆพระพุทธองค์ก็ไม่ได้ให้สอนไปยึดกับตัวกับตนไอ้ตัวนี้โอเคตัวนี้อาตมาเข้าใจได้แต่ไปถึงกับทิ้งถังขยะและไปเหยียบ พระพุทธรูปอันนี้มัน อาตมาว่ามันไม่ค่อยโอเคโยมสุดโต่งเกินไป แล้วก็สำนักแล้วก็ก็ ดีใจนะก็ยิ้มครูบาอาจารย์ก็ยิ้มโยมทำถูกต้องแล้วนะ อ่า ต้องทำอย่างนั้นอย่างนั้น อืมมันมัน มันเกิดความเกลียดชังนะคิดว่า อืมไหว้ก็ไหว้ไม่ไหว้ก็ไหว้ไม่ไหว้ก็ไม่ต้องไหว้ไหว้ก็ไหว้ อืม ไหว้แล้ว ทำไมถึงไหว้แล้วมันก็ต้องแยกแยะอีกไหว้แล้วได้อะไร ต้องแยกแยกแยกแยะอีกหลายๆประเด็น แต่ที่ไปทิ้งถังขยะแล้วก็เหยียบกระทืบพระพุทธรูปซ้ำนี่มันก็เกินไป ถึงแม้ว่าเราจะศึกษาพระธรรมคำสอนพระพุทธองค์ไม่ได้ทรงสรรเสริญเกี่ยวกับ บุคคลเกี่ยวกับยึดในตัวในตนยึดกับรูปปั้นอะไรเงี้ย อืม อาตมาก็ทางนี้นะทางอาตมาก็ทางนี้เหมือนกัน อาตมาก็ไม่ค่อยได้อะไรกับรูปปั้นเท่าไหร่แต่ก็แต่เห็นปุ๊บมันก็ได้ระลึกถึงพระพุทธเจ้านะเห็นรูปปั้นรูปอะไร เอาไว้เอาไว้ อาตมาไม่ได้รูปปั้นเนี่ยรูปพระพุทธรูปอะไรอาตมาไม่ได้ว่าเอาไว้กราบไหว้แต่อาตมาเอาไว้ดูดูแล้วระลึกถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่ได้ว่าเราจะไปกราบไหว้เพื่อพระพุทธรูปนั้นจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ไม่มีอ่ะอืม แต่แต่เห็นก็คือเห็นแล้วอ๋อ อืม เหมือน เป็นสื่อให้นึกถึงพระพุทธเจ้านะอืมแต่เราไม่ได้ไปกราบไหว้เพราะความศักดิ์สิทธิ์หรือไปขอพรขออะไรไม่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 มีอย่างนี้นะอืม นั่นแหละ อย่าไปกันนั้นเลยโยมนะ ถึงขั้นทิ้งถังขยะแล้วก็ดีใจกันทั้ง ทั้งลูกศิษย์ทั้งอาจารย์ว่าฉันได้ เป็นสัมมาทิฏฐิแล้วนะอืมโดยการที่เอาพระพุทธรูปไปทิ้งถังขยะแล้วไปกระทืบซ้ำอะไรเงี้ยมัน มันเกินไปอืม จะอะไรก็ให้มันอยู่กลางๆโยม มัชฌิมาปฏิปทานะ เออ อย่าไปสุดโต่ง อืม แล้วก็อย่าไปประตำหนิคนอื่นแล้วไม่ใช่เราศึกษาตำรานี้แล้วไปตำหนิตำราอื่น อืมมันดูเหมือนคนเขลามากกว่าไม่เหมือนคนมีปัญญาคนมีปัญญาเขาไม่ทำอะไรอย่างนี้หรอกนะ อืมอันนี้อาตมาก็ขยายความมากว้างเหลือเกินนั้นนะนะ อ่าเวลาทำวัดทำวาแล้ว นะ อืม เอาละแค่นี้แหละ นะ สรุปก็คือ ปาฏิหาริย์อ่าอิทธิปาฏิหาริย์ต่างๆเรื่องญาณเรื่องฌาน อ่า มีในศาสนาพุทธมีสำหรับนักปฏิบัติก็จะเป็นเรื่องธรรมดาอืมสำหรับนักไม่ปฏิบัติก็จะว้าวนั่นแหละอืม ก็คือมี ในศาสนาพุทธก็ มีในพระธรรมคำสอนนะ เกี่ยวกับ คุณวิเศษแต่ถ้าเป็นพระเนี่ยมาอวด คุณวิเศษไม่ได้นะอย่าบอกว่าตัวเอง ทำนั่นทำนี่ได้ไม่ไม่ได้ผิดปาราชิกเลยขาดจากการเป็นพระเลย อืม <coughs> นะ อ่ะเอาปิดท้ายอีกสักเรื่องนึง อ่าพระอรหันต์อ่า อ่าโสดาบัน สกทาคามีอนาคามี และพระอรหันต์แต่ละขั้นแต่ละขั้นแต่ละขั้น เราจะดูยังไง ว่าพระรูปไหนหรือใครก็ตามแหละอยู่ในระดับไหน อืมอาตมาก็ตอบได้เลยว่า ไม่มีใครดูได้นะ อ่า มีตัวตัวเราเองยังจะดูดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มันจะเป็นอย่างนั้น อืมเราก็ลองวัดตัวเราเองว่าเราเราเราสามารถที่จะ อ่า อะไรละ สังโยชน์ได้เท่าไหร่เท่าไหร่เราก็นับไปตามสังโยชน์นั้นสังโยชน์สิบสังโยชน์เจ็ดแปดอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยู่ในระดับนั้นแหละ อืมแต่เราไปดูคนอื่นดูไม่ได้หรอกนะ ไม่ได้มีขีดวัดนี่ อ่าแล้วดูลองดูตัวเองดูดิว่าว่าสังโยชน์สิบมีอะไรบ้างและเราละสังโยชน์ได้กี่ข้อแล้วก็เอาสังโยชน์นั้นว่าละได้กี่ข้อนั้นไปเปรียบเทียบกับขั้นของ ของของอริยะบุคคลดูนะ เออ มรรคสี่ผลสี่นะมรรคแปด ลองลองลองเอาไปเทียบดู นั่นแหละก็จะอยู่ตามขั้นนั่นแหละอืมแต่จะให้มาดูว่าพระรูปนี้ระดับนี้ระดับนี้สกทาคามีอนาคามีอรหันต์ใครเป็นพระอรหันต์บ้างรูปไหนเป็นพระอรหันต์มันดูไม่ได้หรอกโยมเอ้ยนะ อืม ไม่สามารถดูได้ดูได้ก็ต้องใช้ปัญญาดูมั้งอืม แต่ก็ ดูได้หรือไม่ได้มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่แก่นสารไม่ใช่ สิ่งที่มันน่าจะไปรู้ มันมันไร้ประโยชน์อ่ะอืมเป็นอะไรอ่ะอรหันต์แล้วไงสกทาคามีแล้วไงอนาคามีแล้วไง โสดาบันแล้วไงรู้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น อืม เหมือนเราไปเห็นคนกินข้าว เราก็ไม่ได้อิ่มนะ <laughs> เราเห็นคนกินข้าวเราก็เออเห็นเขากินข้าวแต่เราไม่ได้กินนะ เออ ก็ไม่รู้ อ่าวันนี้อาจจะพูดแบบ มาทางปฏิบัติหน่อย นะ เกี่ยวกับญาณ ของหลวงปู่มหาศิลา มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่มาปรามาสท่านมาทำนั่นทำนี่มากระแสะมา มา มาอะไรอ่ะมากระแสะมาไปปรามาสท่านอ่ะ อืม <coughs> ก็เลยบอกเลยอย่าไปปรามาสเลยท่านจะอะไรอย่าไปปรามาสเลยเราไม่รู้หรอกพระพระทุกรูปนะเราไม่เราไม่รู้หรอกท่านระดับไหนต่อระดับไหนถ้าท่านไม่ได้ทำผิดหรือไม่เห็นกับตรงกับตาเราเนี่ยเออถ้าทำผิดนั่นก็อีกอย่างนึงเพราะมันมีทั้งดีทั้งชั่ว นะ อืมเพราะฉะนั้นอย่าไปปรามาสอย่าไป ศึกษาแล้วก็มาศึกษาตำราหนึ่งแล้วก็มา โจมตีอีกคนหนึ่งอันนั้นมันเกิดแต่บาปแต่กรรม มันไม่ได้เกิดประโยชน์ไม่ได้เกิดปัญญาเลย นะ อ่าแค่นี้แหละนะ เออ ถ้าเราทำดีไม่ได้เราก็อย่าไปทำเลวนะโยมนะเออเป็นคนดีไม่ได้ สันดานดีไม่ได้ก็อย่าสันดานก็อย่าสันดานเลวเลยนะเออคนอีกกลุ่มนึงนะอืมก็อยากจะบอกไอ้อย่างนี้เตือนสติเตือน ปัญญาเหมือน อืม เราก็อยู่เฉยๆเราไม่ชอบเราก็อยู่เฉยๆแค่นั้นเอง นะ แค่นี้แหละสุสูสังนวเตปัญญังฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญาทำวัดทำวานะ มืดยุงเยอะ